รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ ไร่องุ่นโทนาไคนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองหยองยาป้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งทางไร่เรานะครับใช้ระบบ การพ่นปุ๋ยโดยใช้โดรนตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น KD1 นะครับของคูโบต้านะครับ สามารถ จากสเปคตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ สามารถพ่นได้ถึง 10-15 ไร่นะครับ พ่นในปริมาณที่แบบ ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าพ่นในปริมาณที่หนาขึ้นนี่ก็จะ ลดหลั่นลงมานะครับ ผมสำหรับทางไร่เรานะครับ ก็ใช้ระบบการพ่นปุ๋ย โดยระบบโดรนนะครับ แล้วก็ทางไร่ก็มีบริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ ต้องการพ่นปุ๋ยในพื้นที่อำเภอพังโคนครับ ก็ทางไร่เราก็ยินดีที่จะรับใช้บริการนะครับสำหรับ การพ่นต่อไร่นะครับ ก็เราคิดไม่แพงนะครับสำหรับประมาณ ต่ำกว่า 20 ไร่ครับ เราคิดไร่ละ 100นะครับ สำหรับมากกว่า 20 ไร่ขึ้นไปก็ลดหลั่นลงมาครับ อาจจะเหลือ 90 บาทนะครับสำหรับ 50 ไร่ขึ้นนะครับ เราก็จะลดราคาลงมาเหลือ 80 บาทครับต่อไร่นะครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจนะครับ ต้องการใช้บริการพ่นปุ๋ยของโดรนเราครับ ไม่ว่าจะเป็น แปลงข้าวครับไร่ข้าวโพดไร่อ้อยนะครับ หรือไร่ต่างๆนะครับที่ต้องการใช้บริการนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ LINE บอมบิน001นะครับ หรือว่าโทร 08856217 ครับผม ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนการใช้งานจริงนะครับ ก็ นั้นก็ผมเตรียมไว้แล้วครับ เครื่องโดรนนะครับ นี่ก็ระบบควบคุมโดย วิทยุควบคุมนะครับ ยิงสัญญาณโดย GPS นะครับในการควบคุมนะครับ ก็เราก็จะมี ตรงนี้ครับ ลายในการบินมีการสร้างไว้แล้วลายในการบินนะครับ แล้วก็ โดรนตอนนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ผมตั้งให้บินอัตโนมัตินะครับ ผมพื้นที่ ผมกว่า 20 ไร่ครับ ผมก็จะมาใช้งานท่านดูครับ นี่ครับรีโมทผมไม่ได้แตะเลยครับ ระบบการใช้งานคือง่ายมากครับ ตั้งค่าบินโหมดอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กด ตัวนี้เลยครับ ก็สตาร์ทนะครับ นี่ครับ ผมก็ กดโอเคเลยนะครับ นี่ก็เริ่มโหลดนะครับ แล้วก็กดสไลด์เลยนะครับ
Start operation.
เครื่องก็จะทำงานสังเกตดูครับไปแล้วครับ แล้ว โอเคครับทีนี้มาดูระบบหน้าจอนะครับก็ นี่ก็เป็นจอใหญ่นะครับเราสามารถดูได้ว่า โดรนของเราบินไปได้ลักษณะยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงเป็นแผนที่บินนะครับ นี่ครับก็จะเริ่มตั้งแต่จุดตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแปลงไร่องุ่นของผมนะครับก็ สร้างแผนที่ไว้เรียบร้อยนะครับก็ ระบบก็จะทำการบิน อัตโนมัติตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ สังเกตดูนะครับ ก็ดีที่เตือนนะครับแสดงว่าเซ็นเซอร์สัญญาณนะครับ จับเจอวัตถุครับจะเป็นต้นไม้อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งใกล้ต้นไม้ในรัศมีประมาณ 2-3 เมตรนี่ก็หยุดทำงานนะครับ แต่อันนี้ไม่ชนนะครับคือมีเซ็นเซอร์หน้าหลังครับ สังเกตดูครับโดรนก็เริ่มทำงานแล้วครับพื้นที่สีเขียวนี่แสดงว่า โดรนพ่นไปแล้วนะครับพ่นปุ๋ยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนพื้นที่สีเหลืองนี่คือโดรนกำลังที่จะนะครับกำลังทำงานนะครับสังเกตดูครับ นี่ก็เป็นลักษณะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับของ โดรนรุ่นนี้นะครับสังเกตดูครับ นะครับพอบินไปแล้วครับทำงาน ได้ดีนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผม ประมาณ2 เอเคอร์ครับ2 เอเคอร์ ตรงที่ให้พ่นปุ๋ยโดยเฉพาะครับ
ไล่มาก็สีแดงใช่ไหม
ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็สามารถเข้ามาที่ เพจ พิมพ์คำว่าไร่องุ่นโทนาไคนะครับก็จะขึ้น เพจไร่ของเรานะครับ แล้วเราก็มีอีกเพจหนึ่งครับซึ่งเป็นโดรนการเกษตรนะครับอำเภอพังโคนนะครับบริการพ่นปุ๋ยนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้โดรนการเกษตรอำเภอพังโคนนะครับก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้รายละเอียดอยู่ในลิงก์ทั้งหมดเลยนะครับผม